สองตัวนะฮะขนานเรียบร้อยครับผม นี่ ถ้าตัวนี้พัดลมเนี่ยเป็นกระแสตรงนะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้มาก็ได้ครับผมปิ้วโยงมาตรงนี้ครับผมนี่ สิบสองนะ พี เอ็น ดี แล้วก็ จากลบมาเนี่ยครับผม ได้เหมือนกันครับผมผมถึงแนะนำครับผมแบบ พัดลม ใช้กับตัวนี้แรงนะฮะ คุณภาพไฟแล้ว แต่ตัวนี้ ก็ดีครับผมเนี่ย ถึงไม่มี ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง แต่มันก็มีถือทรานซิสเตอร์ครับผมนี่ถือว่า ถือว่าดีครับผมทรานซิสเตอร์ แยก นะซ้ายขวาอิสระครับผมนะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผมพบกันอีกแล้วครับผม DIY สายทานซาวครับผม งาน DIY ครับผม พบกันอีกแล้วครับ อุปกรณ์การ DIY ครับผม แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยว ไปมา หน้า เป็น แผ่น pcb นะครับผม เป็นแผ่น pcb ครับผม นะ แบบ เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบงาน DIY ครับผมนะ เป็นแผ่น pcb ครับผมนะ ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปครับผม ใช้งาน ได้จริงนะฮะผม ที่ผมเคย ลงคลิปให้ท่านผู้ชมไว้ แล้วนะครับสำหรับแผ่น pcb ครับผม อันนี้เป็นของ ร้าน นะฮะ ร้านพี่ ที เอ็น วี Sound ครับผม นะ นะ เป็นร้านของ ที พี ที พี เอ็น นี่ เอ็น พี Sound นะ นะครับผมนี่แบบเขียวครับผมนะ แยกอิสระครับผมท่านผู้ชมครับผมนะ ก็ เขาไม่แพงครับ นะ อะไรผมจำไม่ได้ สี่สิบเก้าบาทนะประมาณนี้ ถ้าเราซื้อสำเร็จนะบางท่านบางคนก็อาจไปว่า โอ้ซื้อสำเร็จดีกว่าซื้อสำเร็จก็สองร้อยกว่าบาทครับผมมีให้ บริการครับร้าน ที เอ็น บี Sound นะครับผมแบตปลอม ก็มีทั้งใน Shopee และ Lazada ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำสำหรับเพื่อนที่ชอบงาน DIY ครับผม นะครับผม นะเป็นแผ่น pcb ครับผมนะ ที่บอกค่าแล้วก็ ใช้ ดีนะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมนะ สำหรับคาวปลาเนี่ยผมชอบครับผมชอบแบบ เวลาเราใช้กับพัดลมครับผม เอาสิบสองโวลต์มานะ เห็นไหมฮะ นี่ สิบสองโวลต์ถึงสิบแปดโวลต์ครับผมนะที่สามารถใช้ได้แต่เราเอาสิบสองโวลต์มานะครับ สิบสองโวลต์มาปุ๊บ มาใช้นะฮะ นี่ แล้วพัดลมเนี่ย ถือว่าโอเคเลยครับผมนะฮะ ถือว่าโอเคครับผมนะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยครับผม อุปกรณ์อะไรครับผมบอกชัดเจนนะ บอกชัดเจนใช้งานได้จริงครับผม นะ ใช้งานได้จริง นะ อะไรทุกตัวครับผมบอกนะชัดเจนครับผม เนี่ยอะไรทุกตัว บอกชัดเจนนะ ชัดเจนทุกตัวครับผมนะ ลายปิ้นก็โอครับผม เพื่อน ที่ชอบงาน ดี ไอ วาย ครับผมนี่ฮะ ลายปิ้นชัดเจนครับผมนี่ วิวมาครับผมนะ ถึงกันหมดครับผมดีนะฮะ ลายปิ้นก็ โตครับผม นะฮะ นะดูครับ ลายปิ้นใหญ่โตครับผมใช้ได้ครับผมนะฮะชัดเจนครับผมบัตรกรีง่าย นะฮะที่เราบัตรกรีก็ลงฟักนะครับผมท่านผู้ชม ทาฟักนั่นแหละครับผมทาฟัก นะฮะ แต่ตัวนี้ ไม่มี ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับแต่มีทรานซิสเตอร์ครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะแยกอิสระแน่นอนครับผม นะฮะ นี่ นะชัดเจนนะฮะเนี่ยอุปกรณ์ นะ บอกอะไร บอกอะไรค่า ทุกตัวชัดเจนครับผมนะไม่ ไม่มีกำกวมครับผม นะ โอเค ร้อยสิบ เค บอกชัดเจนทุกตัวครับผมนะ ร้อย เค ร้อยห้าสิบ เค คือแยกอิสระทั้งสองฝั่งนะ อ่า นี่ ห้าห้าห้าหนึ่งก็ นะ อะไรก็ มี นะฮะ มีจำหน่ายนะฮะ ทุกชิ้นครับผม ท่านผู้ชมนะฮะ อะไรทุกชิ้นมีจำหน่ายครับผมนะ นี่ถ้าบางคนอาจจะถามผมต้องไอตัว ไอตัวเนี้ยฮะเนี่ยไอตัวนี้มีหาซื้อที่ไหนแล้วไม่มีแล้วก็ใช้เนี่ยฮะสายไฟแย่ลงนะก็แค่นั้นนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรครับ ท่านผู้ชมครับผมนะ สำหรับ ตัว นะฮะ พวกเสา เสาเราไม่ต้องการนะฮะเราไม่ต้องการแล้วก็ไม่ใส่ก็มันไม่ผิดแล้วครับผม ไม่ผิดตัวไหนเลยครับเนี่ย สำคัญก็แค่ ให้เราบัดกรี บัดกรีติดดีๆครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ย ค่าทุกตัว นะ ที่บอกมา ก็เป็นค่าที่โอครับผมโอเคนั่นแหละฮะ นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ ลังเลสงสัยนะ ไม่ต้องลังเลสงสัยแล้วครับผม เป็นการรับความรู้นะฮะ นะ รับความรู้ของเรานะผมนี่ สำหรับท่านผู้ชมแบบเสานี่หาที่ไหนนะเราไม่มีเราก็ เนี่ยครับผม เนี่ย จะผิดตรงไหนครับผมนี่ ทาฟัก สายไฟเราจะลงเนี่ยฮะ แล้วก็ทาฟัก ตะกั่วลงนะ ทาฟัก เนี่ย ทาฟักตะกั่วลง ตะกั่วลงเสร็จนะเราได้ไฟสิบสองมาแล้วก็ เนี่ยไฟสิบสองลงตรงนี้ครับมันจะผิดตรงไหนครับมันไม่ผิดครับผมอยากให้ดีเราก็ใช้ ท่อหดหุ้มตรงนี้นิดนึงครับผมเนี่ยนี่แล้วก็จุ๊บอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ บัดกรีลงนะเนี่ยมันก็ เป็นสายไฟแล้วครับไม่ต้องใช้เสาเลยครับผมเนี่ย ไม่ผิดเลยครับ ประหยัดด้วยซ้ำครับผมนะ ส่วน จี เอ็น ดี เราก็ใช้สีดำนะแล้วก็ลงตรงนี้ นี่ แล้วก็บัตรกรีด้านล่าง นะ เนี่ยนะจบแล้วครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ย ส่วนตรงนี้ พัดลมแฟนนะนี่ พัดลมแฟนเนี่ยเห็นไหม แฟน นะ แฟนบวกฝั่งนี้เป็น เอ ซี นะ ฝั่งนี้เป็น ลบต้องเป็น จี เอ็น ดี แล้วครับผมนะ ลบแล้วก็เอาสายพัดลมลงตรงนี้ครับผมนี่ แล้วก็บัตรกรีนะบัตรกรีด้านล่าง ปุ๊บมันก็เสร็จแล้วครับสายพัดลมครับผมนี่ สายลบจะเป็นสีดำแล้วก็ลงตรงนี้ ปุ๊บเราไม่ต้องใส่เสา มันก็เสร็จแล้วครับนี่เห็นไหม เนี่ย เราก็ท่อหดหุ้มตรงนี้นิดนึงนะเนี่ย ส่วนตรงนี้ เนี่ย ตรงขั้วลำโพง มันมันใหญ่ครับผมเนี่ยเราก็ลงเสาไว้ดีครับผมนี่ นี่ ลงเสาดีกว่าครับผมตรงนี้ตรงขั้วลำโพงเนี่ยให้มัน ไม่ให้ลายปิ้นมันลอกตรงนี้ นะฮะลากฟันแล้วก็ลงครับผม แต่ขั้วลำโพงตรงนี้สายไฟตรงนี้เนี่ยสิบสอง สิบแปดแล้วก็ลงตรงนี้ครับผมไม่ต้องใส่เสาก็ได้ฮะ นะฮะ เราไม่ต้องใส่เสาก็ได้ครับสิบสอง ดี ซี ตรงนี้ต้อง ไม่มีเจ็ดแปดหนึ่งสองครับผม ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง เราก็ต้องผ่านการ rectify ครับผมนะ rectify คือผ่านไดโอดนั่นแหละผมนี่ผ่านไดโอดเหมือนกับตัวนี้ นี่กับการไดโอดแล้วนะนี่ ผ่านไดโอดเรียบร้อยแล้วนะครับขนานโดยการขนาน ไดโอดสองตัวนะขนานเรียบร้อยครับผม นี่ถ้าตัวนี้พัดลมเนี่ยเป็นกระแสตรงนะ เราก็เอาตัวนี้มาก็ได้ครับผมวิวโยงมาตรงนี้ครับผมนี่ สิบสองเนี่ย จี เอ็น ดี แล้วก็ จากลบมานี่ครับผมนี่ ได้เหมือนกันครับผมผมถึงแนะนำครับผมแบบ พัดลม ใช้กับตัวนี้แรงนะฮะ คุณภาพไฟแล้ว แต่ตัวนี้ ก็ดีครับผมเนี่ย นะ ถึงไม่มี ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง แต่มันก็มีถือทรานซิสเตอร์ครับผมนี่ถือว่า ถือว่าดีครับผมทรานซิสเตอร์ แยก นะซ้ายขวาอิสระครับผมนะเนี่ย ถือว่าโอเคครับผมนะ คุณภาพดีคืนนี้ก็ เป็นไฟ นะไฟบอกสถานะครับผมเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาไป หน้าแท่นครับผมแล้วหน้าแท่นก็ ต่อสายไปนิดนะที่เรามันมีหลอดไฟครับผมนะ ถึงมาแนะนำครับผมตัวนี้ใช้กับ นะบิดที่ผมทำลงกล่องนี่ครับผมสิบหกคู่ นี่แหละครับผมลงได้พอดีครับผมนะนี่ ลงได้พอดีนะ เราก็ทำให้เป็นสองชั้นนะเหมือนกับที่ผมทำให้ให้ลงครับลงให้ดูครับผมนี่ นะ คุณภาพแบบ แจ๋วครับผมนะอุปกรณ์ก็ บอกค่าที่ชัดเจนนะท่านผู้ชม นะบอกค่าที่ชัดเจน นะใช้แล้ว ใช้ได้จริงนั่นแหละครับผมนะ เนี่ยมีตามท้องตลาดครับผมเนี่ย ตามท้องตลาดทุกตัวครับไม่ ไม่ลีลา นะและก็ ไม่ใช้อุปกรณ์แบบ โอเวอร์จนเกินไปครับผมนะ ที่เราหาซื้อไม่ได้ครับผมนะ หาซื้อได้ ทั่วไปครับผม รีเลย์ สามสิบแอมป์นะสิบสองโวลต์ มีทั่วไปครับผมนะขายนี่ รีเลย์นะท่านผู้ชม ก็อยากแนะนำนะครับผมงาน DIY ครับผม ราคาไม่แพงจนเกินไปครับผมนะ เพราะ ทุกค่ายนั่นแหละครับผมเขาทำขายหรือเขาทำไม่ขายเขาก็หาต้นทุนที่ถูกนะท่านผู้ชมครับผม นะเราเป็น ช่าง DIY ครับผมแล้วก็ หาสิ่งที่ ถูกนั่นแหละมาแนะนำแบ่งปันนะความรู้ซึ่งกันและกันครับผมนะ ก็มีขายทั้ง Shopee และ Lazada นะฮะท่านผู้ชมครับผม ในร้าน ที เอ็น บี Sound นะพี่เขาก็ มีจำหน่ายทั้ง สองแบบฟอนต์ครับผม Lazada และ Shopee นะฮะ ไปหาดูก็ได้ครับผมนะก็ถือว่าคุณภาพของสินค้า อา พี เขาก็ ดีครับผมนะหรือเราจะไปซื้อสำเร็จรูปนะที่เขา พี่เขาประกอบเรียบร้อยแล้วก็มีครับผมนะท่านผู้ชมแต่ นี่ผมมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ชอบงาน DIY ครับผมตัวป้องกันลำโพงแยกซ้ายขวาอิสระนะครับผมแต่มาทางเดียวครับผมนะ ทางเดียวแต่แยกซ้ายขวาอิสระคือตัวนี้ปัก ตัดแน่นอนครับผมปักนะฮะเพราะมันมีทรานซิสเตอร์ นะตัวนี้ครับผมนี่นะ ตัวนี้ตับ มันก็ต้องตัดครับผมรีเลย์ รีเลย์ นะพอมันเสียข้างหนึ่งปุ๊บ ตัดครับผมไฟออกมา ไฟ ดี ซี นั่นแหละครับผมดับลำโพงฝั่งนี้พัง นะไฟ ดี ซี ออกปุ๊บรีเลย์ตัดครับผมตัดการทำงาน แต่ฝั่งนี้ก็ สามารถเล่นได้ครับผมนะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ยังเล่นได้ครับผมฝั่งหนึ่งเสียต้องฝั่งนึงเล่นได้ครับผม บางตัวนะฝั่งหนึ่งเสียปุ๊บรีเลย์ตัดหมดครับผมนะ มันก็มีให้เราทดสอบนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมประกอบเสร็จแล้วก็ลองเอาไฟ ดี ซี แย่ดูตรงขั้วลำโพงครับผมตุ๊บมันจะตัดไหม ถ้าไม่ตัด มันก็ไม่มีประโยชน์ครับผม แต่เราก็ต้องให้ จี เอ็น ดี นะกาวนี่แหละครับลงกล่องหรือลงแท่นหลักไฟหลักให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันครับผมแต่ ถ้าเราไม่เอา จี เอ็น ดี ลงแท่นหลักปุ๊บ เป็นไงฮะ ไม่ทำงานครับผมไม่ครบองค์ประกอบของการทำงานของรีเลย์ครับผมนะท่านผู้ชมครับผมเนี่ย ก็ไม่แพงหรอกครับผมสี่สิบเก้าบาทครับผมรวมส่งมันก็ ต้องซื้อเยอะๆอันในร้านหน่อยครับผมนะ ค่าส่งมันหกสิบเก้าบาทนะด่วนๆครับผมวันสองวันถึงนะครับผม ถูกใจ ท่านผู้ชมแน่นอนครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับแผ่น pcb ป้องกันลำโพงนะครับผม นะดีผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนั่นแหละครับผมสำหรับ ร้าน ที เอ็น บี Sound ครับผมนะ มีอุปกรณ์ทุกๆอย่างครับบิดนะ บอร์ดได้บิด ก็มีครับผม นะ บอร์ดได้ไม่บิดก็มีครับผมสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นครับผมนะ ผมก็ อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ถูกตั้งดังดีนะ DIY สายทานซาว นำเสนออีกเช่นเคยครับผมนะ ยุคที่ หายากนะฮะสำหรับทรัพย์สินเงินทองครับผมนะเราก็ชอบ งาน DIY แล้วก็หาซื้อสิ่งที่ ถูกตัง นะแต่ประกอบแล้วมีคุณภาพครับผมสำหรับแผ่น pcb ป้องกันลำโพงนะครับผม รีเลย์ก็ใช้รีเลย์ สามสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับผมนะเยอะแยะครับผม มีหลากหลาย คุณภาพ หลากหลายราคา นะสมัยนี้ หลากหลายราคาหลากหลายคุณภาพเราก็ไปเรียกสรรเอาดูครับผมนะ ใช้ตัวนี้ใช้เป็น รีเลย์สี่ขานะครับผมนะรีเลย์สี่ขานะครับผมสิบสองโวลต์นี่ครับผมนี่ รีเลย์สี่ขานะครับอย่าไปเอาแบบ ห้าขาหกขามาแล้วก็ตัดอีกเหมือนเดิมครับผมมันจะแพงครับผมไอ้พวกนั้นครับผมนะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม เพราะงั้นมันจะแพงครับผมห้าขาหกขาครับผมนี่ใช้สี่ขานะ นะ ใช้สี่ขาครับผมนี่ ประกอบง่ายนะครับท่านผู้ชมครับผมนะแต่คุณภาพก็ โอเคอยู่ครับผมนะ คุณภาพโอเคอยู่ครับผมสำหรับ แผ่น pcb ป้องกันลำโพงครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่ให้นานครับผมเป็นการแนะนำ นะเพื่อนๆพี่ๆนะน้องๆทุกท่านครับผมที่ชอบงาน DIY ครับผม สำหรับตัวป้องกันลำโพงนะ สามสิบ สามสิบแอมป์รวมแล้วเป็นหกสิบแอมป์นะครับสองฝั่งนะครับผม ก็คงจะไม่ให้ยาวครับผมในการรับชมก็เราจะเซ็งครับผม นะสำหรับ แผ่น pcb ตัวป้องกันลำโพงครับผม ก็คงจะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการนำเสนอ แผ่น pcb ครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดติดตามในช่อง DIY สายทานซาวให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม